เพรทเซลหรือว่า pretzel ขนมปังตัวนี้อยากทำมานานมากๆแล้ว เปิดไปหาสูตรหาวิธีการทำก็สงสัยว่าเอ๊ะมันต้องไปชุบน้ำด่าง บางสูตรก็ชุบเบกกิ้งโซดา ตกลงไอ้สองอย่างเนี้มันแตกต่างกันยังไง ชุบเบกกิ้งโซดามันก็กัดกับผิวนะ แต่สีมันก็ออกจืดๆอ่ะ มันไม่ได้เข้ม เหมือนกับร้านดังที่เขาชุบ แต่ส่วนน้ำด่างเนี่ยอย่าว่าแต่ผิวของเพรทเซลเลย ผิวของคนมันก็กัด ฉะนั้นเวลาซื้อน้ำด่างเนี่ยพยายามหาแบบที่เป็น food grade ด้วยนะครับทุกคน แล้วเวลาทำเนี่ยต้องระมัดระวังใส่ทั้งถุงมือแล้วก็หน้ากากนะ เพราะกลิ่นมันแรงมากๆ แล้วก็ตัวของน้ำด่างที่ผมใส่ไปเนี่ยแม่งร้อน มีความร้อนมีความอุ่นเกิดขึ้น โอ้ไม่แปลกใจเลยทำไมสีของเพรทเซลผมถึงเข้มมากขนาดนี้ เพราะว่าไอตัวน้ำด่างเนี่ยมันกัดผิวของเพรทเซลทำให้เวลาเอาเพรทเซลไปอบ แล้วมันโดนความร้อนเนี่ยสีมันเลยเข้มนั่นเอง หาซื้อที่ไหนก็เว็บช้อปปิ้งทั่วไปเนี่ยหาซื้อแล้วก็ระบุด้วยว่าเป็น food grade อันนี้ก่อนจะอบแล้วนะ ก่อนอบก็กรีดหน้า โอ้โห นี่มุมกล้องนี่ใครถ่ายให้วะเนี่ย เฮ้ย บ้าบอ โอเค อบไปเลย อบให้สีเข้มๆ เข้มขนาดไหนก็ขนาดนี้ไง โอ้โห ต้องบอกเลยว่ากลิ่นมันหอมมาก พักให้เย็น หาเครื่องดื่มเย็นๆมารอไว้ได้เลย ผมว่าขนมปังตัวเนี้ยฟินจริงๆ กินไป จิบไป กินไป จิบไป ส่วนใครอยากได้สูตรก็คอมเมนต์ไว้ แล้วเดี๋ยวผมมาแปะไว้ให้ วันนี้ไปก่อนครับ